สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไป งาน meeting ของ ดี โอ ซี ครับ Ducati Owner Club นะครับ เป็นงานรวมตัวกันของกลุ่ม Ducati ครับ ก็เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับ ปกติจัดกันทุกเดือนอยู่แล้วครับ แต่ว่าวันนี้ก็อาจจะพิเศษหน่อยครับ แล้วก็มีรถมาร่วมงานหลายคันเลยครับ ยังไงผมก็จะไปเก็บภาพมาให้ชมกันแล้วกันนะครับ อันนี้เปิดคลิปกันมาแบบเรียวๆหน่อยนะฮะ ไม่ได้ติดกล้องนะครับ ถ้าเสียงเบาไปต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวอาจจะพากย์เสียงใส่แทนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเดินทางไปกันที่เสาชิงช้าเลยครับ ไปถามพี่เขาคนได้ยังไงวะเนี่ย พี่ครับ อันนี้ที่ว่าไปรวมเสาชิงช้าป่ะฮะ
ที่ท้าเขาไปกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับ
อ๋อ นี่ อ๋อ ครับ ครับ ได้ครับพี่เอาไว้
เขารวมอีกทั้งหนึ่งตรงเสาไฟฟ้าไป
ก็มี ของพี่ก๊อฟก็อยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
โอเคได้ เดี๋ยวไว้ ได้ ไว้ไว้เจอกันแล้วพี่ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
จะมีสองกลุ่ม กล้องไปไหนวะเนี่ย
และ แล้วก็ไปขวาอีกทีตรงเสือป่า
อ่า
ตอนนี้โหดเหรอ
โคตรหล่อเลย
ตามพี่ใน TikTok
จริงเหรอครับขอบคุณครับ
ผมผมไปเจอมาเหมือนกัน
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ไปต่อแล้วก็
สมาชิกเยอะมาก
ในลาซาด้าแต่ว่ามันก็ของศูนย์เลย นี่มันรุ่นเดียวที่มากับผมใช่ไหมเก้าเก้าเก้า เอส นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่อ้าวไม่ใช่รถเพื่อนพี่เหรอครับเนี่ย
ใช่เหรอโน่นโน่น
อ้าว
เมื่อกี้ลงมาเมื่อกี้แล้ว ขับกุ้งกิ้ง
คุณนาก็ แปลว่าติดที่นี่
อืมมอนเตอร์เก้าสองเจ็ด เยี่ยม รถเยอะจัด รถเยอะมาก อืมมี Scrambler หล่อๆเยอะเลยนะเนี่ย อืม Street Fighter เหรอ ตัวไหน
เห็นได้ค่ะพี่มา
โอ้โห หูดับเลย หูดับเลย หูอื้อเลย ว้าว มี Scrambler จอดอยู่หนึ่งลำ อื้อหือ สุดยอดจริง เบนซ์สวยมาก อันนี้น่าจะเป็นรถของเจ้าของร้าน เป็น Scrambler Custom อุ้ย ถังเปลี่ยน ใส่ตัวนี้ ยกเบาะขึ้น แต่ที่ว้าวตรง swing arm นี่ swing arm ไม่เคยเจอเลย ไม่รู้ว่าเป็นของรุ่นอะไร เพิ่งเคยเจอ น่าจะ อุ้ย อ๋อ เป็นของ Royal Enfield เหรอ ไม่แน่ใจ มากันแล้วครับ มากันแล้ว โอ้ สมาชิกเยอะมาก
จริงๆก็แบบมี มีแบบ คนซ้อนก็กราบทุกคนตลอดทางเลยเนี่ยแต่ดูเนี้ย
จริงอ่ะบอยนะ ใครพี่
บอย
ไอ้บอยเราคอมด้วยเหรอ
ใช่
จริงป่ะ
เออเอาความผมไปทำงานด้วยเป็นทริปไปทำงาน
ย้าย
ช่างแล้วนี่
หนักยางหนักยางอันนี้หนักยาง
แล้วก็ย้ายตำแหน่งย้ายแต่นี่ก็ให้เขากึง ทำเพจ
แต่เฟี้ยวนะมันมันดูลงตัวไปเลยนะพี่ มันดูเป็นแบบคลาสสิกแบบโอ้โห
มาดูในโทรไปเลย
ใช่เฟี้ยวอ่ะ
เหมือนรถทหารเลยครับสูงขึ้น
นี่เฟรมก็ทำสีด้วยนะเฟรม
ใช่ใช่รื้อมาทั้งคันเลยครับ
ทำสีเดียวกับ swing arm เลย
สูงจากข้างหลังนี่
อืม
เข้ากับ
อยากให้สูงอย่างนี้บ้างเลย
เหมือนตัว
ของผมอ่ะไอเนี้ยมันเขาเรียกอะไรนะพอผมเปลี่ยน swing arm พอสมาร์ทใช่ไหมครับเนื่องจากมันไม่ได้ ผมเลยสั่ง custom ทำโช้คให้มันยืดออกไปหนึ่งนิ้วโอ้โห มันก็เลย
โอ้โหครับ
โอ้โหพี่บอยพอดีเลยพี่บอย พอดีเลย
ผมไม่ต้องไปซื้อสเลดแล้วเนี่ยทำเป็นอย่างนี้ก็
เออเท่
นี่บอกก็สูง
มีคันเดียวในโลก
swing arm ก็แพงแล้วครับพี่หาเลย
ของซื้อยูทมาจากญี่ปุ่นนะครับ
อืม เพราะผมก็เล็งอยู่ว่าว่า swing arm แบบเนี้ยมันมันมันยากไง
ใช่ใช่แต่มาไม่เย็นเนี่ยเป็นของยูทอะไรเงี้ยแล้วสีเตอร์ถลอกอะไร
ครับก็ไม่ธรรมดา
คุณรู้มันลงตัวพอดีเลยพี่ใส่พอดีได้เลย
ใส่ได้แปลงพุทธนิดหน่อยครับ
อืม
กลับไปแค่ลบไอ้ขาที่พักเท้าหลังอะฮะเนี่ยกึ่งไปกึ่งขาจุด
อ๋อคือมันจุด
มันจะมีที่พักเท้าหลังที่มันแบบเป็นหน้าผมก็ไปล้างออกล้าง
อ๋อ ตัดพักเท้าหลังออก อืม
ไอ้ที่พักเท้าหลัง ยืดออกไป ผมก็ไปล้าง
แล้วแล้วโค้งโค้งยึดตัวโช้คกับกับโค้งตรงเนี้ยมันมัน match มากเลยนะ มันดูลงตัวมากเลยโค้งตรงนี้ก็คือหลบท่อ ส่วนตรงนั้นก็ทำเป็นขายึดโช้ค
ไม่มีที่พักเท้าหลังไม่มี
แล้ว match match กับตัวเฟรมเขานะ
ใช่ครับ
เพราะมันจะไปติดติด
คือลงตัวมากเลย
เหมือนรถคลาสสิกอ่ะ
อืม เหมือนรถปีลึกอ่ะ
เป็น Scrambler ตัวอาร์มี่ไงตัวรุ่นเล็กสีเขียวอ่ะ
เหมือนแบบเนี่ยเหมือนเหมือนในหนังแบบไม่ไม่ขี่
ใครไม่ custom นี่คันนี้สุดๆเลย
อืม
ปลายท่อใช้
กัปตันอเมริกา ภาคแรก
ใช่ครับ
คลาสสิกแบบโบราณโบราณอ่ะเฟี้ยวดีอ่ะ
นี่หมวกพี่เขาสุดทุกใบ <laughs> หายากมาก
อ่า
นี่โมโม่ มีแบบเปิดคางด้วย โอ้โห แล้วก็เฮดอน
แต่รถมันขี่ดีนะ Scrambler เพราะว่าขี่ดีมากๆเลยเออ
พี่ดีพี่ แล้วดูแลง่ายนะพี่
มันไม่จุกจิกพี่
ใช่แล้วขี่เดินทางอันโลวิ่งวัฒนะอะไรมันดีมากเลย
มันทนนะพี่นะ กำลังเหลือๆ
กำลังเยอะเลยถ้าเปรียบเทียบกับไทอัมมันคนละโลกเลยอะ
แล้วมันนุ่มนวลเลย
เออมันแบบ
ช้าๆเนี่ย
มันจะดึงแบบ torque เธอนุ่มๆ
ไปเรื่อยๆ
มันผู้ดีไหนที่มันจะแบบ
งก
เออ
อันนี้เราอยากแซงติดมือทันใจเลยนะ
เออเออใช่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 
คือถ้าแบบอยากแบบเดินทางไกลๆอ่ะผมว่าเนี่ย
ดีมากเลย
ถึงเร็วกว่านะ
แล้วมันไม่เหนื่อยบางทีแบบถ้าเรา
ไม่เหนื่อยใช่
ไทอัมผมก็เคยทำแต่เหนื่อยนิดนึงมันจะอืดๆเพราะอืดมากๆไปแบบระยะห้าหกร้อยโลก่อนจะไปทางร้อยโลสุดท้ายเหนื่อย
Porsche Design
เหลือแบบเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยพี่
หมวกล้ำๆแบบนี้ Porsche แน่นอน อันนี้ของเบล
ไป
มันดื้อ
เออ
หมวกเก่าทั้งนั้น
มันจะเป๊ะ
ความเร็วมันเหมือนแบบมันไม่
หมวก rare ของ
ถึงช้ากว่า
มันเลยเหนื่อยตอนไอ้
rare item ทั้งนั้น อื้อหือ
ร้อยกิโลสุดท้ายอ่ะ
แต่นี่คืออยากสักมามาเลยนะ
เออปื้อปื้อปื้อทำเวลาได้อะไรได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ช่วงสองสามร้อยโลแรกเราก็หดๆไปหน่อยหลังๆเราก็ปล่อยไหลได้นะ
ใช่ มันดีแล้วมันเบาพี่นะ
ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออจริงหนักหนักกว่ากันเกือบหกเจ็ดสิบโลนะ
แล้วคอทำไมไม่รู้มันเหมือนหนักๆเวลาจะเลี้ยวอะไรเงี้ย
น่าจะเป็นแบบว่าช่วงล่างมันเตี้ยกว่าป่ะ
มันไม่ เคยขับทางชันที่เป็น แค่จะกลับรถอ่ะโอ้โหลำบากหายเลย
มันหนักกว่ากันมัน
เออหน้าแม่งหนัก
เจ็ดสิบโลเลยนะ
ใส่กระบะเลย
เจ็ดสิบโลเลย
หน้าแบบโคตร โคตรแน่นเออมันมันเป็นไงวะผมว่ามันไม่
เออโค้งเลี้ยวแคบ
นี่ไงเบอร์พี่กลับรถจากรถเล็กได้เลยนะมอง
เออ
มุมไม่ซอยสบาย
เครื่องเหลือๆเลยกำลัง
เวลาออกที่จะเจอกลุ่มแม่อัพอะแซงพวกเรานี่แซงตลอด ไปเลย
ชอบมากเลย
มันยังขี่ชิวๆ
โอ้ ร้านสวยมาก โอ้ มีอะไรเนี่ย ของสะสม วิวดีมากๆเลยครับ มีร้านลับอยู่ตรงนี้ด้วย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมารับใช่ไหม
อยู่ติดริมแม่น้ำเลย โอ้โห ร้านดีมากๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ตอนเย็นๆนี่ผมว่าเหมาะสำหรับมาดินเนอร์มากๆเลย เหมาะที่จะพาแฟนมากินข้าวมากเลยครับ ได้บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา โห นี่เลยครับ วิวดีจริง ผมเชื่อว่าตอนเย็นนะ วิวสวยแน่ อันนั้นเป็นสะพานกรุงธนนะครับ ที่อยู่ไกลๆตรงนู้น นี่ครับ โห Green House อ่ะเขาเขียนป้าย Green House ไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไร อันนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ <laughs> ลืมดูชื่อร้าน <laughs> เดี๋ยวเดินหาชื่อร้านก่อน อันนี้ละอาดัมอาดามุสคาเฟ่อาดามุสเนี่ยไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า นี่ ผมเอง หัวเสิร์ฟ อ๋อ เป็นร้านอาหารที่ดีมากๆเลยครับแต่งแนวแบบคลาสสิกมากๆครับ ว้าว นี่อันนี้เรา หมวกกันน็อกของสหายทั้งหลายนะครับ เขาไว้ข้างในกันหมดเลยมีผมไว้ข้างนอกคนเดียว ก็ประมาณนี้ครับเก็บภาพมาฝากกันนะครับ ว้าว ของเก่าแก่นะครับเนี่ย มีแผ่นเสียงด้วยโอ้โหเครื่องเล่นแผ่นเสียงอันนี้เก่ามาก The Master Voice Hit Master Voice